สวัสดีครับเพื่อนๆนักสะสมที่เคารพรักทุกท่านครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Siam Channel นะครับช่องนี้มีต่างเพื่อนครับ เพื่อนๆนักสะสมครับใครที่เคยใช้และก็เก็บเหรียญนี้อยู่ในมือครับ ใครที่เคยพบเจอเหรียญนี้อยู่ในมือครับ เมื่อก่อนนี้นะครับผมต้องบอกไว้เลยว่านี่ครับเหรียญแบบนี้เนี่ยไม่ใช่เหรียญที่หายาก นะครับเมื่อก่อนนั้นนะครับเมื่อครั้งสมัยนั้นนะครับก็เป็นเงินที่ใช้ในชีวิตประจำวันนี่แหละก็เหมือนกับเหรียญ1บาทนะครับเหรียญ2บาทเหรียญ10บาทเหรียญ5บาททั่วๆไปนี่แหละนะครับแต่ว่านะครับเป็นสตางค์กันนั่นเองครับนี่จะว่าค่าของเงินนั้นเมื่อก่อนก็มีราคาค่อนข้างที่จะสูงนะครับสามารถที่จะนะครับไปซื้อของหรือว่าซื้อ ทรัพย์สินเนี่ยนะครับได้ง่ายๆนะครับหลายคนก็นะครับเคยทำงานเกี่ยวกับนะฮะ เรียกว่ารถทัวร์หรือว่ารถเมล์นะครับก็เคยใช้กัน บางครั้งก็จะเป็นการห้อยใส่แบบเป็นพวงมานะครับเมื่อก่อนนะครับจะเป็นเข็มกลัดก็จะมีทั้งรุ่น US นะครับแล้วก็นะครับในเรื่องของรุ่นแบบธรรมดา ผมจะมาเล่าให้เพื่อนๆฟังนะครับเนื่องจากว่าผมเนี่ยนะครับก็เคยนะครับ มีเก็บเนี่ยเป็นพันๆเหรียญเลยเมื่อก่อนก็ไม่รู้ราคาว่า นะครับเหรียญแบบนี้นะครับมีราคาสูงถึง 30,000 บาทเลย นะครับผมนี่เคยใช้มาเยอะมากๆเลยนะว่าแต่ว่าไม่เคยดูนะครับแต่ผมเนี่ยเคยผ่านหูผ่านตาว่าเหรียญแบบนี้เนี่ย นะครับเคยผ่านหูผ่านตามานะครับแต่ว่าเมื่อก่อนผมก็ยังไม่เก่งในเรื่องของการสะสมนะครับแต่พอมายุคนี้นะฮะต้องบอกว่าต้องตามหาเลย นะครับผมเนี่ยตามหาเลยนะครับใครที่มีเหรียญรุ่นนี้อยู่ในมือนะฮะ ใครมีเหรียญรุ่นนี้อยู่ในมือนะครับดูรายละเอียดของคลิปนี้ดีๆนะครับผมจะบอกกับทุกท่านว่าเหรียญแบบไหนที่มีราคาสูงถึง 30,000 เลยนะครับถ้าใหม่ๆคมๆนี่นะฮะมาคุยกันได้เลยนะครับอาจจะมากกว่า 30,000 ก็อาจเป็นไปได้นะครับมาดูข้อมูลครับเรื่องของเหรียญสตางค์รูนะครับฟังรายละเอียดดีๆนะเพื่อนๆนะครับฟังรายละเอียดดีๆแล้วคุณจะขายได้จริงนี่ก็ขายได้แพงนะครับผมประกาศตามหานะครับถ้าใครมีเหรียญลักษณะแบบนี้นะครับด้านหลังนะฮะผมจะเริ่มจากเหรียญนี้ก่อน ถ้าเป็นด้านหลังแบบนี้เป็นรูปเหมือนกลีบบัวแบบนี้ ให้เพื่อนๆสังเกตดูด้านหน้าของเหรียญนะครับ ถ้าเป็นกลีบบัวแบบนี้ให้สังเกตที่ด้านหน้าของเหรียญนี่คือผมอธิบายให้ฟัง นะครับผมอธิบายให้ท่านฟังนะครับถ้าเหรียญของคุณนะครับตรงนี้นะครับตรงนี้นะครับ นะฮะตรงนี้ไม่ใช่1สตางค์หรือว่าสตางค์ครึ่งเนี่ยนะฮะถ้าเขียนว่า20นะครับแล้วก็มีคำว่าสตางค์ตรงนี้เหรียญลักษณะแบบนี้นะครับ ถ้าเขียนคำว่า20นะครับฟังรายละเอียดตรงนี้นะครับก็จะมีราคารับซื้อทันทีนะฮะ สภาพพอดูได้หน่อยสวยๆไม่ถึงขนาดว่าคมกริบเนี่ยก็เหรียญนึงเนี่ยประมาณ400บาทนะฮะถ้าเกิดว่าท่านพบเจอไม่ใช่เหรียญนี้นะผมอธิบายให้ฟังนะครับถ้าตรงนี้นะครับเขียนคำว่า20นะครับเป็นเลข20เป็นเลขไทยเนี่ยนะครับ ก็มีราคาประมาณ400บาทนะครับราคาที่เรารับเข้านะครับถ้าบางคนนี่มีเป็นร้อยเหรียญนี่ก็โอ้โหรับเงินกันเป็น 3-4 หมื่นบาทเลยนะครับเหรียญลักษณะแบบนี้นะเพื่อนๆนะครับลองสังเกตดูด้านหน้าก็พอนะครับถ้าเขียนว่าเลข20เมื่อไหร่นั่นแหละมีราคาคือเลขไทยนะครับ20เลขไทยส่วนใหญ่จะเป็นเนื้อเงินนะครับถ้าใครมีเหรียญเล็กๆแบบนี้ก็ รับซื้ออยู่นะครับถ้าท่านมีจริง มาถึงเหรียญที่ผมเนี่ยนะครับต้องบอกว่าเสียใจอยู่เนี่ยเพราะเมื่อก่อนเนี่ยผมไม่รู้ว่ามันมีราคาสูงขนาดนั้นนะครับ นะฮะผมนี่ตอนนี้ขอประกาศตามหาคืนก็แล้วกัน ผมปรากฏว่าผมเคยเอามาใช้อยู่ แล้วก็เคยขายไปในราคาถูกๆเองตอนนั้นนะฮะก็เราไม่ใช่นักสะสมนะครับก็ขายไปในราคา 2,500 นะฮะ ผมขายนะเขาประเมินมา 2,500 ผมโคตรดีใจเลยนะครับเพราะว่า นะครับไม่รู้ไงฮะว่ามันขายได้แพงขนาดนั้นเพราะว่าเราเห็นเขาขายในท้องตลาดก็ราคาแค่ 10-20 บาทใช่ป่ะครับสภาพสวยๆนะครับใครที่มีเหรียญแบบนี้นะครับที่เป็น1สตางค์นี่นะครับ1สตางค์นี่นะครับจะมีอยู่หลายพศหลายรศด้วยกัน บางคนก็เจอนะครับ2464ก็มีราคาขึ้นมาหน่อย นะครับที่เหลือก็จะเป็นราคาขึ้นอยู่ว่าจะคุยกันยังไงขอให้มีเยอะๆในเรื่องของเหรียญ1สตางค์นี่นะครับ1สตางค์สยามรัฐเนี่ย นะครับ ทุกท่านฟังรายละเอียดให้ดีนะถ้าไม่อยากเสียใจเหมือนผมตอนนั้นผมขายไปถูกมาก ตอนนี้ขอคืน 30,000 ก็แล้วกัน ใครที่ซื้อของผมไปตอนนั้นก็เอามาขายคืนได้ผมจำไม่ได้ว่าใคร นะครับเคยซื้อของผมไปนะครับ ผมขอซื้อคืน 30,000 ก็แล้วกันนะฮะเพราะว่าเหรียญนั้นสวยมากนะครับที่เป็นเหรียญแบบนี้เหรียญแบบนี้จะมีอยู่2แบบนะครับเพื่อนๆจะมีอยู่2แบบก็คือในเรื่องของมีรูกับไม่มีรูนะครับหลายคนเข้าใจว่าเหรียญ1สตางค์ทองแดงเนี่ยจะมีรูทั้งหมดทุกเหรียญไม่ใช่นะครับก็จะมีบางเหรียญที่ไม่มีรูนะครับคือเป็นรูปิดนะครับถ้าใครเจอรูปิดเนี่ยผมก็รับซื้อนะครับราคาหลักพันนะฮะถ้ารูตรงนี้เนี่ยไม่ได้เปิดออกนะครับเหมือนกับเขาปั๊มแล้วเขาไม่ได้เจาะเนี่ยนะครับ ปั๊มแล้วไม่เจาะนะครับถ้าใครเจอแบบไม่เจาะนะ1สตางค์ทองแดงอย่างเงี้ยจะเป็นพศอะไรผมก็ให้หมดนะครับจะเป็นพศรศอะไรผมก็ให้หมดนะครับราคาหลักพัน นะครับหลักพันขึ้นนะครับถ้าใครเจอแบบไม่มีรูนะครับก็ยินดีรับซื้อนะครับผมจะให้ข้อมูลในเรื่องของเหรียญที่ผมประกาศตามหานะครับเนี่ยฮะสังเกตดูนะครับเหรียญ1สตางค์นี่นะฮะก็จะมีหลายพศนะครับเนี่ยให้เพื่อนๆดู นี่นะครับ บางคนเข้าใจว่านะครับจะเป็น2470อะไรอย่างเงี้ยนะครับ24นะฮะ80นี่ก็มีเห็นไหมฮะหลายคนเข้าใจว่าเหรียญสตางค์เนี่ยน่าจะมีพศรศเดียวไม่ใช่นะครับบางครั้งก็มีคำว่ารศบางครั้งก็ไม่มีคำว่ารศ บางครั้งก็เป็นคำว่าพศแบบนี้ นะครับก็เป็นเรื่องปกติของการผลิตทั่วไปนี่แหละครับเหมือนกับการผลิตนะครับเหรียญ1บาท2บาท3บาทเอ้ยไม่มี3บาท5บาท10บาทอะไรอย่างเงี้ยนะฮะเหมือนกับยุคของเราแต่ว่าเมื่อก่อนยุคนั้นจะเป็นรูแบบนี้เขาจะชอบเอาเรียกว่านะครับเอา ที่เป็นนะครับเข็มกลัดเนี่ยมาห้อยรูเข็มกลัดก็มีราคานะครับถ้าเป็นของ US นะครับถ้าห้อยมาหลายๆหลายๆเหรียญเนี่ยราคาก็จะต่างไป นะครับเหมือนกับนักสะสมเนี่ยเขาชอบในเรื่องของการเก็บสะสมแบบเป็นชุดชุดก็คือจะมีนะครับเข็มกลัดนะครับเข็มกลัดขนาดใหญ่นะครับเป็นเนื้อทองเหลืองนะฮะแล้วจะห้อยรูไว้นะครับเป็นรุ่นเก่าเมื่อก่อนที่ใช้ของ US นี่ก็จะเป็น เรียกว่านะครับ พนักงานที่มีตังหน่อยนะครับก็จะใช้ของ US นะฮะแต่ว่าถ้าคนไม่มีตังก็ใช้เข็มกลัดของไทยแบบบางๆถ้าของ US นี่จะเป็นขนาดหนานะครับจริงๆเนี่ยผมเคยซื้อมาหลายอันอยู่ที่แบบเป็นพวงนะครับเพื่อนๆสังเกตดูเหรียญนี้ให้ดีนะครับเหรียญนี้นะครับเหรียญที่เป็นสตางค์ทองแดงนี้นะฮะทองแดงที่เป็นแบบนี้แบบมีรูเนี่ยผมจะบอกว่าให้ทุกท่านเนี่ยสังเกตดูนะครับถ้าท่านไม่อยากเสียใจ เหมือนผมที่ขายไปราคาที่ถูกมากเลย ผมขายไปแค่ 2,500 ให้ท่านจำตรงนี้นะครับจำให้ดีนะครับผมจะเปรียบเทียบให้ดู ให้ท่านจำตรงที่เป็นปีพศหรือรศนี่แหละนะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นภาพฝั่งนี้ให้ ฝั่งซ้ายมือครับนี่ฮะรศนี้ครับ นี่ครับถ้าเกิดว่าท่านเจอรศนี้นะครับฝั่งซ้ายมือนะฮะที่ผมเอา ดินสอชี้อยู่ ถ้าเป็นรศนี้นะครับจำไว้นะครับรอจุดสอสลาจุด132ครับ นะครับรศนี้นะครับผมต้องบอกไว้เลยนะครับรศ132เนี่ย นะครับมีราคาสูงถึง 30,000 บาทในการรับซื้อนะครับ ราคาข้างนอกนี่แรงแน่ๆนะฮะถ้ารับซื้อเข้า 30,000 เนี่ยข้างนอกนี่อาจจะแตะหลักแสนก็อาจเป็นไปได้ นะครับต้องบอกอย่างนี้เลยนะครับว่าราคารับเข้ากับราคาค้าขายมันต่างกันนิดนึงมันเบียดกันอยู่นะครับผมเชื่อว่าเหรียญรศ132ในอนาคตอาจจะสูงถึง 300,000 บาทครับ นะฮะผมบอกไว้เลยว่าอาจจะถึง 300,000 นะฮะในอนาคตเพราะว่าเป็นเหรียญที่หายากณขณะนี้ผมซื้อให้ 30,000 บาทครับใครพบเจอครับรศ132ใน1สตางค์ทองแดงครับสามารถติดต่อมาขายกับผมได้ที่นี่ครับ นี่คือช่องทางติดต่อผมนะฮะมีด้วยกันทั้งหมดนั้น4ช่องทางเลย มี QR code มี ID ให้3 Line ID ต้องการคุยสดตอบสดแอดไปที่สยาม FC นะครับแต่ถ้าท่านต้องการส่งภาพประเมินราคาอย่างเดียวก็ แอดไปที่ Line แอดนะฮะมีแอดด้านหน้า2 Line นั่นนะครับอย่าลืมนะครับอย่าลืมใส่แอดด้านหน้าก่อนที่จะพิมพ์ ID เข้าไปนะครับงั้นจะติดต่อเราไม่ได้นะครับนี่คือข้อมูลดีๆนะครับข้อมูล 100% จาก Siam Channel นะครับมอบให้กับเพื่อนๆนักสะสมนะครับต้องการขายก็ติดต่อเรามาได้สำหรับเพื่อนๆนักสะสมท่านใดต้องการสมัครสมาชิกจากทางช่องก็สมัครสมาชิกได้หน้าช่องนะครับกดคำว่าสมัครและกรอกรายละเอียด2ขั้นตอนง่ายๆก็กลายเป็นสมาชิกตัวยงของเราแล้วนะครับท่านต้องการแบ่งปันสะสมเราก็แบ่งให้สำหรับสมาชิกนะครับแต่ท่านต้องการขายเราก็รับซื้อให้นั่นเองสำหรับใครไม่ได้สมัครสมาชิกต้องการขายก็ติดต่อมาได้เลยส่งภาพประเมินราคาได้เลยนะครับขอบคุณทุกท่านครับที่เกียรติติดตามรับชมช่อง Siam Channel ครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับกลับมาพบกับสาระดีๆได้ที่นี่ครับขอกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีครับ